เพิ่นจะไปเก็บเห็ดถ่านเพิ่น ลุยน้ำได้ลูก ทางเที่ยวยากนี่ กันบ่มีฝนบ่มีน้ำก็อุ้ยแกงกระตาจังมันแกงคักเลยเนาะ <laughs> นี่กระตาเห็ดพี่น้องเก็บสองคนก็คนหน่อยพุ่นกระตานั่นเพิ่นใส่เห็ด ก็น้ำนั่นนี่น้ำ น้ำทางก็เป็นในป่าเนาะ ก็เป็นจังสีตัวเนาะ ย่างยากจังหน่อยเขางามบ่ ออกมาข้างนอกแล้ว เขาคุณอ้าเขาคุณลุง กำลังงาม พี่น้องนี่เอาไปปลูกค่ะขุดไปปลูกอยู่บ้าน จักหน่อยอนาคตข้างหน้าสิสิดับเด้เนาะ ปลูกไว้ ไม่นั่นเหรอเด้นี่เนาะ เมืองล่ำเขาเนี่ย มาเนาะเนาะนี่เนาะ มันก้มแล้วเด้นี่ เดี๋ยวยอดบักสมโมงนี่นี่นี่ขุดเอาต้นมันไปปลูกสิเป็นบ่บุนี่ <laughs> เดี๋ยวต้นผักติ้ว ก็น้ำนั่นนี่น้ำ น้ำทางก็เป็นในป่าเนาะ ก็เป็นจังสีตัวเนาะ ย่างยากจังน้อยแล้ว กลับบ้านค่ะ เอ๊ะน้ำ ต้นยูคาก็ปลูกไว้ถ้าขาย เขาคุณอ้าเขาคุณลุง กำลังงาม เมื่อยเมื่อย จักโมงแล้วบุนี่ พาลูกมาเล่นป่าบ่ได้เฮ็ดลูกก็อยากมานำ เขาคุณอ้าเขาคุณลุง กำลังงาม เขาคุณอ้าเขาคุณลุง กำลังงาม ฮักเนจร มักคักหลายน่ะมักลุยเนี่ยคนมัก อันนี้ออกมาทำทาง มันจะยางง่าย ทงหน้าน้ำไหล โอ้ยเขาคุณอา อายุค่ะสิหอดบ้านแล้วพุ่นป้านาพุ่น ขี่รถออกไปพุ่นละ อันนี้ออกมาทำทาง มันจะยางง่ายทงหน้าน้ำไหล โอ้ยเขาคุณอา นั่นเหรอเด้นี่เนาะ เมืองล่ำเขาเนี่ย มาเนาะเนาะนี่เนาะ มันก้มแล้วเด้นี่ ต้นมันออกใหม่ๆ หอดรถแล้วเว้ย พักก้อนลูกหลาข้ามบาน นี่กระตาเฮ็ดร่วมกระตาเฮ็ดแกงตัวนั้นกระตาเฮ็ดทาน เฮ็ดทานแกงบ่แซ่บ เอาไปกินกับเจียวไปหนึ่งกินกับเจียว แลนเขามาทางนี้เลยรถ นี่แลนเขาทางนี้พี่น้อง ก็แลนขึ้นไปพี่เขาไปในปุ่น รถก็ไปจอดที่ปุ่น พี่น้องนี่เอาไปปลูกค่ะขุดไปปลูกอยู่บ้าน จักหน่อยอนาคตข้างหน้าสิสิดับเด้เนาะ ปลูกไว้ ไม่ ฮักเนจร มักคักหลายนะมักลุยเนี่ยคนมัก เมื่อยเมื่อย จักโมงแล้วบุนี่ พาลูกมาเล่นป่าบ่ได้เฮ็ดลูกก็อยากมานำ ถล่มขึ้นไปพี่ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นก็ติดอุบลเลย เมื่อบานพี่น้องนี่เอาไปปลูกค่ะขุดไปปลูกอยู่บ้าน จักหน่อยอนาคตข้างหน้าสิสิดับเด้เนาะ ปลูกไว้ เมื่อล่มขึ้นไปพี่ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปเทิงพุ่นก็ติดอุบลเลย เมื่อบานอยู่ค่ะสิหอดบ้านละพุ่นป้านาพุ่น ขี่รถออกไปพุ่นละ แล้วมาสูดอากาศข้างนอกแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นทงไห้ทงหน้าเราบ่ลงเราบ่นี่ <laughs> พี่พี่เขา หาเห็ด พูนพูน พูนพูนพูนหนึ่งอย่างนะยกมือบายบาย <laughs> อุ้ยแกงกระตาจังมันแกงคักเลยเนาะ <laughs> นี่กระตาเห็ดพี่น้อง เก็บสองคนกับคนหน่อยพุ่นกระตานั่นเพิ่นใส่เห็ดหน่อยๆนั่นเพิ่นจะไปเก็บเห็ดฐานเพิ่น ลุยน้ำได้ลูก ทางเที่ยวยากนี่ กันบ่มีฝนบ่มีน้ำก็ เขางามงามพี่น้องให้เบิ่งวิวเด้อพี่น้องเอ้ย วิวสวยแฮง พุ่นป่าอ้อมบ้านเลย เมื่อย พูนรถจอดอยู่ใกล้ๆอยู่นะ เถื่อยางลัดออกมาทางปุ่นนั่นมีทางลัดออกมา พูนทงหน้าลัดออกทางปุ่นก็ได้อายุค่ะสิหอดบ้านละปุ่นป้านาปุ่น ขี่รถออกไปปุ่นละ กล่องกระซันได้คนยางเนาะอุ้ยแกงกระตาจังมันแกงคักเลยเนาะ <laughs> นี่กระตาเห็ดพี่น้อง เก็บสองคนกับคนหน่อยปุ่นกระตานั่นเพิ่นใส่เห็ดเขางามบ่ ออกมาข้างนอกแล้ว ลุยกันปะ มักลุยนะคะคนลุย ออกมาแล้ว เมื่อยเมื่อย จักโมงแล้วบุนี่ พาลูกมาเล่นป่าบ่ได้เฮ็ดลูกก็อยากมานำ กล่องกระซันได้คนยางเนาะ เขาคุณอ้าเขาคุณลุง กำลังงาม เขางามงามพี่น้องให้เบิ่งวิวเด้อพี่น้องเอ้ย วิวสวยแฮง พุ่นป่าอ้อมบ้านเลย คนน้อยรอเลย ต้นยูคาปลูกไปตะขายแต่เท่านี้เขานิยมแต่เทื่อน่ะเก็บเห็ดยูคาน้ำนี่แหล้วพี่น้องนี่หาเห็ด พูนพูน พูนพูนพูนหนึ่งอย่างนะ ยกมือบายบาย <laughs> หายูคาสิหอดบ้านละพุ่นป้านาพุ่น ขี่รถออกไปพุ่นละ บักติวกับหยอดบักสมโมงนั่น เราต้องเก็บ เอาไปปลูกไว้ลูกให้หลานกิน โอ้ยเมื่อยเบิ่งเขาเพิ่น คนน้อยรอเลย ต้นยูคาปลูกไปตะขายแต่เท่านี้เขานิยมแต่เทื่อน่ะเก็บเห็ดยูคาน้ำนี่แหล้วพี่น้องนี่ อันนี้ออกมาทำทาง มันจะยางง่าย ทงหน้าน้ำไหล โอ้ยเขาคุณอา อันนี้ออกมาทำทาง มันจะยางง่ายทงหน้าน้ำไหล โอ้ยเขาคุณอา ฮักเนจร มักคักหลายนะมักลุยเนี่ยคนมักแล้ว กลับบ้านค่ะ เอ๊ะน้ำ ต้นยูคาก็ปลูกไว้ถ้าขาย พี่น้องนี่เอาไปปลูกค่ะขุดไปปลูกอยู่บ้าน จักหน่อยอนาคตข้างหน้าสิสิดับเด้เนาะ ปลูกไว้ เขางามบ่ ออกมาข้างนอกแล้ว อายุค่ะสิหอดบ้านละพุ่นป้านาพุ่น ขี่รถออกไปพุ่นละ มักลุยนะคะคนลุย ออกมาแล้วเหรอเด้นี่เนาะ เมืองล่ำเขาเนี่ย มาเนาะเนาะนี่เนาะ มันก้มแล้วเด้นี่ เมื่อยเมื่อย แจ็คโมงแล้วบุญนี่ พาลูกมาเล่นป่าบ่ได้เฮ็ดลูกก็อยากมานำ ใจรักใจรัก กลับบ้านแล้วปุ่นคนหน่อยยางออกเลงเลยอยากมานำ ได้มากันมากับแม่บ่มา เมื่อย พูนรถจอดอยู่ใกล้ๆอยู่นะ เถื่อยางลัดออกมาทางปุ่นมันมีทางลัดออกมา พูนทงหน้าลัดออกทางปุ่นก็ได้แล้ว กลับบ้านค่ะ เอ๊ะน้ำ ต้นยูคาก็ปลูกไว้ถ้าขาย เมื่อยเมื่อย แจ็คโมงแล้วบุญนี่ พาลูกมาเล่นป่าบ่ได้เฮ็ดลูกก็อยากมานำ ยางก็ละม ผู้นึงได้ต้นนี้ยังไปปลูกนั่น เอออันนี้ได้ต้นสมโมงนะคะ ไปปลูกค่ะ นี่สมโมงเนี่ยแหละรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเลนไปนะยาน ยานสิดับเขาก็ต้องเก็บไปปลูกไว้ให้ที่หายาก รุ่นเลนรุ่นล้นสิบุหูแจ้งอีแม่เมื่อย เมื่อยแห้ง เมื่อยคักหลายพี่น้องเอ้ยนี่เขาปลาบ่ได้อิหยังดอกเฮ็ดบ่ค่อยมี กลับบ้านค่ะกลับบ้าน พี่น้อง พาลูกออกจากป่าแล้วมื้อนี้ พาลูกมา ยางก็ละม ผู้นึงได้ต้นนี้ยังไปปลูกนั่น เอออันนี้ได้ต้นสมโมงนะคะ ไปปลูกค่ะ นี่สมโมงพี่น้องนี่เอาไปปลูกค่ะขุดไปปลูกอยู่บ้าน จักหน่อยอนาคตข้างหน้าสิสิดับเด้เนาะ ปลูกไว้